เดือนตุลาคมนี้ชาวนาทั้งหลายเตรียมตัวเฮเพราะว่าโครงการในปี2568ทับ69เงินเข้าแบบจุกๆ2เด้งต่อเดือนแต่ระวังนะบางคนเนี่ยสิทธิ์อาจจะหายถ้าไม่รีบเช็คก่อนหมดเวลา ทกศเนี่ยจะโอนเงินช่วยเหลือชาวนาเนะเดือนละสองรอบก็คือวันที่สามแล้วก็วันที่สิบแปดของทุกเดือนตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมายาวไปจนถึงกุมภาพันธ์2569เรียกได้ว่าได้เงินประจำแบบพนักงานเงินเดือนกันเลยทีเดียวเงินที่โอนเข้ามานี้ก็คือโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปี2,568ทับ6 9รัฐบาลก็จัดงบกว่า37,917ล้านบาทเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ลดต้นทุนการปลูกข้าวแต่เดือนตุลาคมนี้ก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยสิทธิ์ยังไม่เข้าเงินไราละพันก็ยังไม่โอนแต่ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะรีบตรวจสอบแล้วก็ แก้ไขข้อมูลก่อนที่สิทธิ์จะหายวิธีตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆมี2ช่องทางช่องทางแรกก็เข้าเว็บไซต์ efarmer และช่องทางที่2ใช้แอป farbook ของกรมการส่งเสริมการ,กรเกษตรถ้าเจอข้อมูลผิดรีบแก้ไขเลยนะไม่งั้นสิทธิ์หลุดชาวนาที่มีสิทธิ์เนี่ยต้องกดยืนยันการเข้าร่วมโครงการด้วยนะ ผ่านแอปทางรัฐใช้มือถือกดยืนยันสิทธิ์ได้เลยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานให้เสียเวลาย้ำกันอีกทีนะตั้งแต่เดือนกันยาย,ยน2568จนถึงเดือนกุมภาพันธ์2569ชาวนาเนี่ยจะได้เงินเดือนละ2รอบนะเข้าแบบสม่ำเสมอตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ก็ห้ามพลาดด้วยนะต้องรีบเช็คสิทธิ์ให้ครบ ไม่งั้นไร่ละหนึ่งพันบาทก็อาจจะหายไปเฉยๆ